สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดสอดนะจ๊ะฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาไปวังบูรพาโดยการใช้รถไฟฟ้านะครับ แล้วก็รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับ เริ่มกันจากหน้าเดอะมอลล์บางกะปินะครับ นี่จะเป็นทางเดินนะครับ แล้วเราก็จะเดินตามสะพานระหว่างกลางนะครับ มันเป็นสะพานเชื่อมที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่สำหรับใครไม่ได้เข้าในกทมเนี่ยนานแล้วนะครับ มันสามารถเดินทะลุตั้งแต่นิด้านะครับ ยาวมาตลาดบางกะปิมาเดอะมอลล์นะครับ ไปแมคโครนะครับ ผ่านตะวันนาเนี่ยนะครับ แล้วก็สามารถเดินขึ้นนะครับ ตุเหน่งตุเหน่งตุเหน่งมาได้เลยสบายนะครับ ไม่มีรถเฉี่ยวรถชนนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่คิดว่าเฮ้ยมันสูงทำไมฉันจะขึ้นยังไงนะครับเขามีลิฟต์ให้นะครับ ก็ขึ้นลิฟต์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ถามว่าสถานีที่เราจะไปเนี่ยฝั่งที่เราจะขึ้นเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะไปวังบูรพานะครับ จากบางกะปินะครับ เราจะต้องอยู่ฝั่งเดียวกับเดอะมอลล์กับแมคโครนะครับ อย่าไปอยู่ผิดฝั่งนะ ผิดฝั่งนี่ไปคนละที่นะ
นี่นะครับสำหรับผู้สูงวัยนะครับดูหน้าไว้นะครับ
ได้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับสามถ้าบัตรธรรมดานี่ก็สาม
สามเก้า
เก้าประมาณสี่สิบแหละก็ลดครึ่งก็อันนี้ยี่สิบนะครับ อันนี้พอเราซื้อบัตรเสร็จนะครับ เราก็จะขึ้นมาฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือจะไปลาดพร้าวนะครับ แล้วเราก็จะมาอยู่จุดนี้
ไทยสำโรง
ฝั่งนู้นไปสำโรงนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานู่นนะ
พักรามคำแหงแต่ทำไมมาขึ้นรถสายบางกะปินะครับ เพราะว่ามันขึ้นง่ายก็คือขึ้นจากบางกะปิไปจนสุดสายลาดพร้าวนะครับ แล้วก็พอสุดสายเนี่ยมันก็จะมีสถานีเชื่อมให้ลงใต้ดินเลยนะครับ อันนี้เป็นอะไรที่ง่ายกว่าหน้ารามคำแหงนะครับ เดินไม่ไกลไม่อ้อมนะครับ ระหว่างเส้นทางใครจะขึ้นจุดไหนก็ได้นะครับ ที่จะไปสุดสถานีลาดพร้าวนะครับ แต่ผมเนี่ยสะดวกทางบางกะปิผมก็เลยสตาร์ทให้ตั้งแต่เดอะมอลล์บางกะปิเป็นจุดใหญ่นะครับ
พอออกมาแล้วนะครับ ก็ออกช่องสามสี่นะครับ ไปรถ สายสีน้ำเงินนะครับ แล้วเราตรงมาแล้วเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับ แล้วก็ลงสุดนะครับ มุดดินกันไป ออกจากลิฟต์มาแล้วนะครับ ก็นี่ทางเข้านะครับ เลี้ยวขวามา แล้วเราก็จะมุดดินกันเป็นขอมดำดิน
เราซื้อตั๋วใต้ดินนะครับจากลาดพร้าวนะครับ แล้วก็มายังสถานีสามยอดนะครับ แล้วก็ขึ้นไปบนถนนอุณากันนะครับ แล้วก็สำหรับผู้สูงอายุเนี่ยก็คือโชว์บัตรนะครับ ก็คือ หกสิบ ปีขึ้นไปเนี่ยจะลดครึ่งราคานะครับ ไม่ว่าทุกสถานีเลยนะ
ตอนนี้เราอยู่นี่นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็น แผนที่
พอเราเดินทางมาสุดสายจนถึงสถานีสามยอดกันแล้วนะครับ ถ้าเราเดินออกไปนะครับ ขวามือเนี่ยจะไปดิโอลด์สยาม พอเลี้ยวซ้ายเนี่ยก็จะไปเป็นพาหุรัตน์นะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าสำเพ็งนะครับ ถ้าเราจะซื้ออุปกรณ์ปืนนะครับ เราก็ผมอะเลี้ยวซ้ายนะครับ เพราะผมอะโทรติดต่อไว้นะครับ ร้านปืนวิทยาธรนะครับ ก็เลี้ยวซ้ายเจริญกรุงห้า และโซนเนี้ยจะเป็นร้านปืนหมดเลย ควรที่จะโทรสอบถามติดต่อไว้ก่อน เพราะว่าร้านปืนปิดกันไปเยอะมากนะครับ การที่เราไปแล้วเราจะฟาวหรือเดินเหนื่อย
เดินหาร้านในตำนานนะครับ ร้านดึกดำบรรพ์ที่หลังอยากกิน ตามหาจนเจอนะครับ โกยซี่หมี่นี่มันคือ ใส่ <coughs> อะไรบ้าง
มีแบบว่ามากเลยอ่ะก็ใส่เห็ด
อืม อันนี้คือสิ่งที่อยากกิน
อืม
<laughs>
นี่นะ
อืม
ใส่ไก่ฉีก
อ๋อ ไก่ฉีกหน่อไม้
ใช่แล้วก็เห็ด
ขออนุญาตไม่รีวิวร้านอาหารนะครับ <laughs> เมื่อกี้นะที่กินไปเพราะว่าไม่ถูกปากนะครับ แล้ววิลังก็บนอุบเลย แต่โซนนี้จะมีของกินให้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขนมไข่หงส์นะครับ ไข่นกกระทาอะไรเงี้ย แล้วก็อีกหลายๆร้านนะครับ ซึ่งคนลุมเยอะมาก พี่หลังมาเจอทีหลังนะ พี่หลังอยากกินมาก แต่ท้องอ่ะแน่นไปแล้วนะครับ เสียใจเหลือเกินพี่หลัง
ตอนนี้มาตามหาขนมที่เราชอบกินนะครับ เป็นขนมอินเดีย จะอยู่ตรงข้ามกับ นี่ครับศาลเจ้าเนี่ยครับ แล้วก็ตรงนู้นจะเป็นห้างอินเดียนะครับ ไปนี่นะครับ
สำหรับขนมอินเดียไปชอบได้ยังไง พ่อเคยซื้อให้กินตอนเด็กนะครับ แต่ไม่รู้ร้านนี้หรือเปล่านะครับ แต่รสชาติอ่ะมันใกล้เคียงกัน แต่ไม่รู้คนละร้านหรือเปล่านะ แต่เพราะตอนนั้นเราเด็กนะ แล้วก็พอผมมาเรียนรามคำแหงนะครับ ผมก็
ซื้อขนม
แสวงหานะครับ บุกบั่นมาเดินพาหุรัดเอง แล้วก็มาตะลุยดูร้านที่หน้าตาขนมอ่ะมันเหมือนที่พ่อเราเคยซื้อให้กินนะครับ แล้วก็ชอบกินนะครับ ทั้งพี่ทั้งน้องเลย ทั้งผมและพี่ชาย
อันนี้สั่งมาลัยเพิ่มนะครับ อันนี้จะเป็นนม นี่ครับเหมือนนี้นะครับ อันนี้อร่อย เงินอยู่นี่นะครับ ครับขอบคุณครับ ส สรุปแล้ว <laughs> ชอบของกิน <laughs> พอเราเสร็จสิ้นภารกิจแล้วก็ชอบของกิน เจอแต่ร้านน่ากินทั้งนั้นเลยนะ อืม เสียดายที่มันแน่นไปละ ท้องมันแน่นไปละ อันนี้สะพานหันนะครับ นี่สะพานหันอยู่นี่ อันนี้ของเคชอนเมืองไทยนะครับ แต่น้ำยังไม่ใสเท่าเกาหลี นี่ สร้างเมื่อสองห้าศูนย์ห้านะครับ
เออน้ำใสกว่าแสนแสบอีก
อ๋อโอ้ยมีปลาด้วย
เออป้าดำดีขึ้นเยอะเลย
สวายสวาย พี่หลังบอกว่าอยากจะขย้อนอาหารที่กินไปเมื่อครู่นี้ออกมาให้หมด <laughs> เราอยากจะมาสวบตรงนี้เนี่ย <laughs> รู้สึกดี รู้สึกว่าการที่อิ่มนี่เป็นอะไรที่แบบคิดผิดซะเหลือเกิน <laughs> บรรยากาศนะครับ
เรียกคลองโอ่งอ่าง
ฮะ อันนี้เมกาพลาซ่านะครับ ก็จะอยู่นี่ถ้าโซนที่เรามาเมื่อกี้ก็จะอยู่ฝั่งฝั่งขวานะครับไปซื้อขนมอินเดียเราก็เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายไป อันนี้ก็อีกแยกหนึ่ง ประตูวชิรสถิตนะครับเจ็ดสิบสองพรรษา สวยมากเลย นี่ก็กำลังก่อสร้างเสียงดัง เวลาเราจะกลับนะครับก็มาขึ้นที่เนี่ยครับเจริญกรุงห้านะครับจะมีรถไฟฟ้าใต้ดินอยู่นะครับ ป้ายก็จะอยู่นี่นะครับ เวลาจากหัวลำโพงผ่านฟ้านะครับ ขากลับนะครับก็ มาขึ้นลิฟต์นะครับนี่นะครับสีเหลืองนะครับอยู่อยู่นี่ อันนี้สีน้ำเงินนะครับ เมื่อกี้เกือบจะเดินไปนู่นละอ้อมโลกนะครับ
ขากลับนะครับก็ลงกันที่สถานีบางกะปินะครับแล้วเราก็เดินมาที่เดอะมอลล์นะครับแล้วก็แยกย้ายกันนั่งสองแถวพี่หลังอยู่ข้างนิด้านะครับพี่หลังก็นั่งสองแถวไปนั่งเรือได้นะครับก็ไปนิด้านะครับไปข้างนิด้าคลองจันเพชรนะครับส่วนผมเองผมก็นั่งสองแถวนะครับเพื่อที่อยากจะกลับไปที่พักที่โรงแรมรีเจนต์นะครับหน้าบิ๊กซีรามคำแหงนะครับเนื่องจากว่าผมขับรถมานะครับก็เพลียนะครับแล้วก็ต้องตื่นเช้าเพื่อที่จะไปพาหุรัดเนี่ยแหละครับเสร็จปุ๊บเนี่ยอันนี้เป็นภาพบรรยากาศพอผมพักเสร็จเนี่ยผมก็ อีกวันหนึ่งนะครับผมก็มากินเนี่ยนะครับอ่าก๋วยเตี๋ยวสวนสนนะครับโฆษณาให้เขาหน่อยผมกินแต่รุ่นพ่อเขาแล้วนะ รุ่นนี้เป็นเจนสองแล้วนะครับถามว่ารสชาติเป็นยังไงเนื้อตุ๋นยุ่ยดีนะครับรู้สึกว่าออกบ้านครั้งนี้เนี่ยในการที่มีเป้าหมายนะครับก็คือแฟนไปโรงพยาบาลแล้วก็ผมเองผมก็ต้องไปซื้ออ่าเม็ดนะครับมาไว้ที่บ้านนะครับเพราะว่าได้ป สี่แล้วนะครับ ก็คือน่าจะได้ทุกอย่างที่อยากได้นะครับพาลูกไปเล่นสวนนงสวนน้ำบรรยากาศมีนะครับแต่ผมลืมถ่ายนะเพราะว่าสวนน้ำอะผมไม่ได้เอากล้อง อ่ากล้องกันน้ำของ GoPro ไปนะครับกลัวมันช็อตนะครับก็จะมีบรรยากาศการกินการอะไรเงี้ยนะครับก็อีกอีกมีอีกนะครับก็คือพยายามติดตามในคลิปสั้นแล้วกันจะเห็นนะครับที่ผมไปไปเล่นมานะครับอันนี้เป็นคลิปเต็มนะครับในอ่าคลิปนี้นะครับอ่าใครดูอยู่ก็ฝากติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนมาสอนกันด้วยนะครับแล้วก็จะมีสาระแยกเป็น playlist playlist ให้นะครับลองเข้าไปดูได้ดำน้ำยิงปลาตกปลาขี่ม้านะครับสาระเยอะแยะนะครับทีนี้เนี่ยอ่าในการที่ไปครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีการกินอาหารที่รู้สึกว่าผมก้าวเท้าออกจากบ้านน่าจะผิดเลิก food food court นะครับไปเนี่ยอาหารไม่อร่อยเลยนะครับไปเจอแต่อาหารไม่อร่อยนะครับไม่ถูกปากนะครับไปร้าน ที่อย่างเห็นกันไปก็ไม่ถูกปากนะครับไปกินร้านอาหารพม่านะครับฮาลาลก็ อ่าแฟนก็บอกว่ามันน่าจะเป็นอาหารทางแบบว่า อ่าภาคกลางของพม่าก็ไม่ถูกปากนะครับ ไปกินอ่าซาชิมินะครับที่ผมเอาลงไปซาชิมิปลาไทยนั่นก็โอเคหน่อยครับนะครับก็แล้วก็กลับมาบ้านแม่สอดนะครับกลับมาถึงแม่สอดนะครับรถมาถึงประมาณอ่ ประมาณหกโมงกว่าๆนะครับก็มากินตรงหัวบ้านตรงปตทหัวบ้าน ก็จืดนะครับต้มแซ่บกลายเป็นต้มจืดนะครับมันเป็นดวงที่แบบว่านะเอองวดนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ จีจ้งหว่อมากนะครับไม่ผ่านเลยนะครับเออแล้วก็เดี๋ยวไว้ไว้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวผมไปอีกเดี๋ยวผมพยายามจะหาร้านอร่อยๆนะครับมาพูดให้ฟังมาหามาหารีวิวให้ฟังแล้วกันอะไรที่ไม่อร่อยผมก็ขอผ่านแล้วกันไม่อยากเป็นตำหนิไปว่าอะไรเขานะครับก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจส่วนใหญ่แล้วพี่หลังเนี่ยจะมีเรดาร์ที่ดีเวลาหาร้านกินอร่อยๆก็จะดูคนเยอะๆแน่นๆร้านนะครับร้านนั้นอร่อยนะครับพี่หลังก็จะชอบไปร้านที่มันชุลมุนวุ่นวายนะครับเพราะว่านั่นน่ะการันตีว่าอร่อยแน่นอนคนมันเยอะนะครับแต่วันที่เราไปเนี่ยที่เราไม่เข้าไปอ่ะ เราเลือกที่จะเข้าไปร้านที่คนมันน้อยนะเพราะว่าเราเห็นว่า YouTube หลายๆคนน่ะไปโฟกัสกับสองสี่ห้า สองสี่เก้าเก้าอันธพาลคลองเมืองนู่นนี่นี่นั่นมี story มีอะไรเงี้ยเราก็เลยไปนะครับสุดท้ายก็จีจงวอนะครับก็เป็นอาหารจีนที่ อ่าก็สไตล์จีนน่าจะจืดนะครับแบบต้นต้นตำรับถ้าใครเคยไปกินอาหารไปเที่ยวประเทศจีนจริงๆก็จะรู้ว่าอาหารก็จะไม่ได้แบบจี๊ดจ๊าดแบบอาหารไทยถ้าเป็นร้านจีนปัจจุบันนะครับเขาก็จะ mix ในเรื่องของรสชาติของไทยเข้าไปด้วยอันนั้นอาจจะถูกปากคนไทยและจะขายดีแต่ถ้าเป็นจีนจ๋ามันก็จะขายได้เฉพาะกลุ่มของคนจีนเหมือนแขกจ๋าก็จะขายได้เฉพาะกลุ่มของแขกอ่าแขกอะไรแขกเครื่องเทศหรือแขกไม่เครื่องเทศเนี่ยมันก็ต้องดูกันจุดนั้นอีกทีหนึ่งนะครับถ้าไม่เครื่องเทศไอ้กลุ่มที่ชอบเครื่องเทศก็จะไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยกินอ่ะอันนี้ต้องต้องเข้าใจผมด้วยนะร้านอาหารพม่าเหมือนกันผมโตจากแม่สอดเนี่ยมันก็จะเป็น mix ของเรื่องของแขกพม่านะครับ mix กันระหว่างกะลงกะเหรี่ยงอะไรที่มันมีอยู่แล้วก็จะหนักทางเรื่องของเครื่องเทศเพราะมันได้ได้เรื่องของวัฒนธรรมการกินแบบเครื่องเทศมานะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะชอบในเรื่องของเครื่องเทศแต่ถ้าเป็นพม่าแบบมีพริกแกงจืดๆหรืออะไรเงี้ยผมก็จะไม่ชอบไม่ถูกปากนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็น step หนึ่งว่าอาหารแต่ละภาคมันจะไม่เหมือนกันก็เหมือนไทยก็คือเหนือกลางอีสานใช่ไหมมันก็จะไม่เหมือนกันอย่างผมผมก็จะชอบพวกนมเนยชีสนะครับกะทิอย่างเงี้ยนะครับก็จะชอบสไตล์นี้นะครับแล้วก็ว่ากันไปนะครับสรุปแล้วก็เป็นเส้นทางที่ผมเอามาให้ดูกันอัปเดตในปีนี้แล้วกันว่ามีทั้งอ่า ไฟฟ้านะครับสายสีเหลืองก็คืออยู่บนฟ้านะครับใต้ดินสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ไปถึงทุกที่นะครับประหยัดเวลานะครับค่าตั๋วถ้าอายุหกสิบปีขึ้นไปก็เอาบัตรยื่นให้ดูนะครับ ก็จะได้ลดครึ่งราคานะครับอันนี้เป็นการเดินทางที่ เราอัปเดตให้ท่านดูเพราะว่าผมหาเองไม่เจอนะครับแล้วก็ผมก็โทรสอบถาม พี่ผมนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่นพรัตน์นะครับพี่หมูนะครับมูหลานนะครับแล้วก็พี่หลังก็ไปด้วยกันนะครับก็นี่แหละก็เลยเอามาให้ดูกันสำหรับใครที่เคยเป็นเด็กรามนะครับตอนนี้ไปเติบโตกันแต่ละท้องที่ก็ว่ากันไปแล้วก็ไม่ค่อยได้เข้ากทมพอเข้ากทมมาเอ้าฉันจะนั่งรถทัวร์รถเมล์เนี่ยมันเสียเวลาทุกวันนี้มีอะไรที่มันสบายขึ้นกว่าสมัยเราเรียนรามเยอะนะครับสำหรับใครที่สี่สิบ สี่สิบอัพนะก็มันก็จะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ไว้กันแค่นี้นะครับ กลับมาบ้านม้างอนนะครับ ไปสี่วันม้างอนนะครับ ม้าไม่ยอมจุ๊บแก้มนะครับ เออเอาคลิปสั้นลงใน Shorts นะครับ ก็กดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วนแม่สอดกันได้นะครับ ไปกันเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะลงคลิปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ งานเยอะก็จะลงน้อยหน่อยนะครับ งานน้อยมีอารมณ์ก็จะลงคลิปเยอะหน่อยนะครับ เก้า story เรื่องราวในชีวิตมาเล่าให้ฟัง ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆ